มันเป็นชิงตัวบนว่ะ
อุ้ย
กล่องเป็นจุ่มอะไรอ่ะ
หืมถ้าพลาดนะ
เออนี่นะจุ่มในตู้นี่ จุ่มพวง มีหลายแบบเลย
เข้าคอ
เอ้ยพี่ปูนยกขาจ้า
เนี่ยขึ้นละ
อะไรครับ
พี่ไมค์จะลงอะไรอ่ะตู้เนี้ยแหมพี่ไมค์นี่เคลียร์
เอ้ย
อุ้ยมา
ให้สามสามตัวพอดีเลยนะ
มาเลยทุกคน ยกขาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ให้เคลียร์ตู้ไหนอีกพี่ไมค์
เอาตัวเดียวต้องมาสอง
ยกขาเอ้ามันวนตีลังกา
เนี่ยเนี่ย
สวย
เนี่ยเนี่ยเข้าแบบเนี้ยเข้าแบบเนี้ย
นี่นะจุ่มเนี่ยจุ่มจุ่มจุ่มในวันคอน
กด อุ้ย อุ้ย โอ้โหนึกว่ามา
สวัสดีครับสวัสดีพี่ตอง
พี่ตองฝัน
เฮ้ย
อุ้ย
สี โรมิ
เอ้ย
โอ้
อุ้ยลืมถามเลย
ตัวเอง
น่าจะหมดแล้วนะ
ถามน้อง
เอ้ย
อะไร
ไอเนี่ยตู้เนี่ย
ไม่หรอก
สามตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่แน่นะ
ตู้อื่นก่อนก็ได้
พอซัดมันฝรั่งแบบ
อ่ะ
ตู้ไหนอ่ะ
ไม่จัด เล่นใหม่อ่ะ
เอ้ยโอ้โหขา
มา
พี่ตองบอกใจอยากดูแต่ตาก็จะปิด พี่ตองอยากให้ช่องน้องมีช่องกล่องให้หลับเลยฮะ คนดูชอบมาเปิดช่องน้องแล้วก็ไปหลับกันนะ
โอ้ยไม่มาว่ะ
เข้ามุมไหน